การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำ สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่มีเรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำมาฝากน้องๆกัน แต่ก่อนที่จะไปผัน เรามาทบทวนกันก่อนนะครับว่าพยัญชนะที่เป็นอักษรต่ำมีอะไรบ้าง เริ่มจาก คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง สอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา ฮอนกฮูก อักษรต่ำสามารถผันได้สามเสียง คือ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี อักษรต่ำนั้น เมื่อเราผันด้วยวรรณยุกต์เอกจะออกเสียงโท และถ้าผันด้วยวรรณยุกต์โทจะออกเสียงตรี เรามาดูตัวอย่างการผันคำที่เป็นอักษรต่ำกันนะครับ เริ่มจากคำว่า ค้า คำว่า ค้า ผันได้เป็น คา ค่า ค้า คำว่า คา เป็นอักษรต่ำพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่า ค่า เป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์เอก ดังนั้นจะออกเสียงโท คำว่า ค้า เป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์โท ดังนั้นจะออกเสียงตรี คำต่อมาคือคำว่า ชี้ คำว่า ชี้ ผันได้เป็น ชี ชี่ ชี้ คำว่า ชี เป็นอักษรต่ำ พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่า ชี้ เป็นอักษรต่ำ ผันด้วยวรรณยุกต์เอก ดังนั้นจะออกเสียงโท คำว่า ชี้ เป็นอักษรต่ำ ผันด้วยวรรณยุกต์โท ดังนั้นจะออกเสียงตรี คำต่อมาที่เราจะมาผันกัน คือ ทู่ คำว่า ทู่ ผันได้เป็น ทู ทู่ ทู คำว่า ทู เป็นอักษรต่ำพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่า ทู่ เป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์เอกดังนั้นจะออกเสียงโท คำว่า ทู เป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์โท ดังนั้นจะออกเสียงตรี คำต่อมาคือ มือ คำว่า มือ ผันได้เป็น มือ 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 คำว่า มือ เป็นอักษรต่ำพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่า มือ เป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์เอกดังนั้นจะออกเสียงโท คำว่า มือ เป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์โท ดังนั้นจะออกเสียงตรี คำต่อมาที่เราจะมาผันกันคือ รั้ว คำว่า รั้ว ผันได้เป็น รัว รั่ว รั้ว คำว่า รัว เป็นอักษรต่ำพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่า รั่ว เป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์เอกดังนั้นจะออกเสียงโท คำว่า รั้ว เป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์โทดังนั้นจะออกเสียงตรี คำต่อมาคือ พ่อ คำว่า พ่อ ผันได้เป็น พอ พ่อ พอ คำว่า พอ เป็นอักษรต่ำพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่า พ่อ เป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์เอกดังนั้นจะออกเสียงโท คำว่า พอ เป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์โท ดังนั้นจะออกเสียงตรี คำต่อมาคือ เล้า คำว่า เล้า ผันได้เป็น เลา เล่า เล้า คำว่า เลา เป็นอักษรต่ำพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่า เล่า เป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์เอกดังนั้นจะออกเสียงโท คำว่า เล้า เป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์โท ดังนั้นจะออกเสียงตรี เรามาดูความหมายของคำที่ผันกันนะครับ ค้า คำว่า ค้า หมายถึง ซื้อขายสินค้าหรือบริการ ชี้ คำว่า ชี้ หมายถึง เหยียดนิ้วชี้ เป็นต้น ตรงไปที่ใดที่หนึ่งเพื่อให้เห็นสิ่งที่ต้องการ ทู่ คำว่า ทู่ หมายถึง ไม่แหลม มือ คำว่า มือ หมายถึง อวัยวะที่อยู่ต่อจากปลายแขน ประกอบด้วยฝ่ามือและนิ้วมือสำหรับจับ รั้ว คำว่า รั้ว หมายถึง เครื่องล้อมกันเป็นเขตของบ้าน พ่อ คำว่า พ่อ หมายถึง ชายผู้ให้กำเนิดแก่ลูก เล้า คำว่า เล้า หมายถึง คอกสำหรับให้สัตว์อยู่ ให้น้องๆเลือกคำตอบให้ถูกต้อง คำใดหมายถึง ชายผู้ให้กำเนิดแก่ลูก คำใดหมายถึง เครื่องล้อมกันเป็นเขตของบ้าน คำใดหมายถึง ซื้อขายสินค้าหรือบริการ คำใดหมายถึง อวัยวะที่ต่อจากปลายแขนประกอบด้วยฝ่ามือและนิ้วมือ คำใดหมายถึง ไม่แหลม
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
ให้น้องๆเติมคำลงในตารางให้ถูกต้อง คำว่าพ่อผันได้เป็นพอพ่อพอ คำว่าพอเป็นอักษรต่ำพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าพ่อเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์เอกดังนั้นจะออกเสียงโท คำว่าพอเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์โท ดังนั้นจะออกเสียงตรีคำว่าเล้าผันได้เป็นเลาเล่าเล้า คำว่าเลาเป็นอักษรต่ำพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าเล่าเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์เอกดังนั้นจะออกเสียงโท คำว่าเล้าเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์โท ดังนั้นจะออกเสียงตรี คำว่าทู่ผันได้เป็น ทูทู่ทู คำว่าทูเป็นอักษรต่ำพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าทู่เป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์เอกดังนั้นจะออกเสียงโท คำว่าทูเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์โท ดังนั้นจะออกเสียงตรี คำว่ามือผันได้เป็นมือมือมือ คำว่ามือเป็นอักษรต่ำพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่ามือเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์เอกดังนั้นจะออกเสียงโท คำว่ามือเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์โทดังนั้นจะออกเสียงตรี คำว่าค้าผันได้เป็นคาค่าค้า คำว่าคาเป็นอักษรต่ำพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าค่าเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์เอกดังนั้นจะออกเสียงโท คำว่าค้าเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์โท ดังนั้นจะออกเสียงตรี เป็นยังไงกันบ้างครับได้เรียนรู้และทบทวนการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำกันไปแล้วแต่ถึงอย่างนั้นน้องๆก็อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับจะได้แม่นยำและเก่งมากขึ้น แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ